ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้วันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกตรงนี้นะครับต้องขออภัยเด้อพี่น้องไม่มีปลายทางนะครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับมานำเสนอพี่น้องนะครับผมมีมาหลายตัวนะครับเดี๋ยวมีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจากตู้ตัวนี้ก่อนนะครับผมตู้เป็นตู้ บี วี เด้อพี่น้องนี่ครับผมตู้ บี วี นะครับผมมีเข้ามาทั้งหมดสี่ใบนะครับผมเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ขอบเหล็กนะครับเป็นไม้อัดแท้ขอบเหล็กทั้งหมดนะครับผมเป็น บี วี นะครับตัวนี้นะครับผม อ่ามาพร้อมดอกนะครับตัวนี้จะมาพร้อมดอกเลยนะครับผมดอกเป็นดอกตัวไหนอ่ะเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาดูนะครับผมขนาดตัวนี้นะครับอยู่ที่ห้าสิบหก แปดสิบห้า แปดสิบนะครับผมจะมีอ่าสองใบนะครับที่ต่ำกว่าประมาณสองเซนนะครับผมก็จะอยู่ที่ห้าสิบหก แปดสิบสาม แล้วก็แปดสิบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูดอกพี่น้องดอกเป็นดอกตัวไหนนะครับตัวนี้อ่ะมีราคาแบ่งปันเด้อพี่น้องครับผมจะมีฝาหลังนะครับ อาจจะเป็นฝาหลังแบบนี้นะครับผมสองใบนะครับผมส่วนอีกสองใบนี้นะครับผมไม่มีฝาเลยนะครับพี่น้องอ่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำมาแบบไหนนะครับพี่น้องท่านไหนเป็นช่างก็เอาไปทำฝาเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมตัวนี้ไม่มีทั้งฝาบนไม่มีทั้งฝาหลังนะครับผมดอกแต่อ่าพวกดอกนะครับจะเป็นดอกตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับดอกสภาพมือหนึ่งสภาพละเอียดนะครับอ่ะเป็นดอกตัวไหนมาชมกันเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผมดอกเป็นดอกตัวนี้ครับผมเป็นดอก ไอ ดี นะครับ ดอก ไอ ดี นะครับผมตัวนี้เป็น ไว้แปดนิ้วอ่าไว้แปดโอห์มนะครับไว้แปดโอห์มนะครับ อ่าเป็นไว้แปดโอห์มไว้สี่นิ้วนะครับ อ่าไว้สี่นิ้วแปดโอห์มนะครับตัวนี้วัตต์อยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับเป็นดอกโค้งหล่อนะครับดอกโค้งหล่อ ไอ ดี นะครับ ครับตัวนี้ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับสวยๆมาเยี่ยมเลยครับผมดอกไม้เอี่ยมทั้งหมดเลยนะครับดอกไม้เอี่ยมทั้งหมดเลยนะครับผมมีทั้งหมด สี่ใบนะครับมีทั้งหมดสี่ใบนะครับตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อครับผมเดี๋ยวผมอ่ะเฉพาะท่านที่สะดวกมารับเองนะครับเพราะว่าตู้ค่อนข้างหนักเด้อพี่น้องตัวนี้ขออนุญาตไม่ส่งนะครับผมท่านไหนต้องการเอาไปใช้งานนะครับผมตัวนี้ดอกบอกเลยว่าสภาพมือหนึ่งเลยนะครับดอก ไอ ดี โครงหล่อนะครับไว้สี่นิ้วแปดโอห์มนะครับผม หนึ่งพัน วัตต์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับโครงหล่อไม้เอี่ยมทั้งหมดทั้งสี่ใบเลยนะครับดอกไม่เคยซ่อมดอกสภาพมือหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับขอแบ่งปันราคาสองใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้เฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองได้เด้อพี่น้องนี่ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับราคานี้ขออนุญาตไม่ลดนะครับอันนี้ครับผมถือว่าราคานี้ถูกมากๆนะครับผมสำหรับตู้สิบแปดนิ้วนะครับไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลขอบเหล็กนะครับดอกโค้งหล่อนะครับผมดอกไม้เอี่ยมเลยพี่น้องตู้ก็สภาพตามนี้ครับผมไม่มีผุไม่มีบวมนะพี่น้อง ครับผมไม่มีผุไม่มีบวมนะครับไม่มีฝาสองใบนะครับมีฝาสองใบเด้อครับพี่น้องเอาไปทำเอาไปแก้ไขเอาเองนะครับ นี่ครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ผุไม่บวมนะครับผมสวยๆนะครับใบละ สองพันห้าร้อย ครับผมราคานี้ถือว่าถูกมากครับพี่น้องนี่ครับผมไม่ต่างกับซื้อดอกแถมตู้เลยนะครับตัวนี้นี่ครับ ครับผมดอกไม้เอี่ยมเดิมๆทุกตัวครับผมรับประกันให้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่าอันนี้นะพี่น้องฟังดีๆเด้อไม่ส่งนะครับผมไม่ส่งทุกกรณีเด้อเฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมท่านไหนจะเข้ามารับเองก็ รบกวนโทรเข้ามาก่อนนะครับผมอ่ะแล้วก็มาที่ปากฮอนนะครับผมปากฮอนนาโนวานะครับผม อ่า เอส วี หนึ่งห้า นะครับนาโนวา เอส วี หนึ่งห้า นะครับตูดเป็นของอบอ้อมนะครับผมอบอ้อมหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้ก็อ่าราคาพร้อมส่งนะครับราคาพร้อมส่งตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมส่งเลยนะครับครับฮอนนะครับสิบห้านิ้วนะครับพร้อมปากนะครับพร้อมใช้งานนะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยเด้อท่านไหนเข้ามารับเองนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้ครับผมมีราคาลดพิเศษให้นะครับผมแต่ก็มาที่กล่องแหลมนะครับผมกล่องแหลมคอมซีซีนะครับตัวนี้กล่องเป็นไม้อัดแท้นะครับเป็นกล่องไม้อัดแท้นะครับใส่ล็อกคอมซีซีสี่ตัวนะครับผมคอมซีซีเป็นของยี่ห้อนี้ครับผม อ่านี่ครับพี่น้อง อ่า ดับเบิลยู อาร์ นะครับ สี่สี่ศูนย์ นะครับ ดับเบิลยู อาร์ สี่สี่ศูนย์ นะครับสภาพมือหนึ่งสภาพใหม่เอี่ยมเลยพี่น้องนี่ครับผมตัวนี้ครับผมอ่าแหลมพร้อมกล่องนะครับผมสี่ สี่ปากนะครับพร้อมกล่องพร้อมใช้งานนะครับผมกล่องละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับราคานี้พร้อมจะส่งนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับตัวนี้พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมอ่าสำหรับแหลมคอม ซีสี่นะครับพร้อมปากพร้อมตู้พร้อมใช้งานนะครับผมแล้วก็มาที่ แหลมนาโนวานะครับแหลมนาโนวานะครับผมตัวนี้อ่า แปลงนะครับแปลงแปลงใส่ปากนะครับแปลงใส่ปากไลอาเล่นะครับตัวนี้นะครับปากเป็นปากอลูมิเนียมนะครับเป็นปากอลูมิเนียมนะครับผมอ่าตูดนะครับตูดเป็นของนาโนวานะครับเป็น tweeter นาโนวานะครับตัวนี้ครับผมนี่ครับเป็นอลูมิเนียมนะครับผมตัวนี้อ่ะเสียงดีครับผมเสียงดีมากนะครับผมอ่ะเป็นอลูมิเนียมนะครับพี่น้องท่านไหนหาปากไลอาเล่นะครับที่เป็นอลูมิเนียมนะครับอ่ะอลูมิเนียมหนาๆเลยพี่น้องนี่ ครับผมเสียงดีเสียงใสครับปลายชิปนะครับตัวนี้ครับผมท่านไหนสนใจเด้อมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมตัวละนะครับตัวละเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับตัวละเก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับครับผมเป็นอลูมิเนียมนะครับพี่น้องนี่อลูมิเนียมหนาๆเลยนะครับนี่ครับเป็นอลูมิเนียมแท้นะครับพี่น้อง ครับผมเฉพาะอลูมิเนียมก็เป็นพันเลยครับพี่น้องอันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับตัวละเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับเก้าร้อยบาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจเด้อแล้วก็มาดู ตัวไหนก่อนดีนะครับผมมาดูตู้ก่อนนะพี่น้องอ่ะเอาที่ตู้ก่อนนะครับตู้นะครับตู้สิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับสิบสองนิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับนะครับผมเป็นงาน ซี เอ็น ซี สวยๆนะครับนี่ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับ ครับผมด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับแบบนี้นะครับ นี่ครับมีสเปคอนนะครับผมงาน ซี เอ็น ซี นะครับสวยๆเลยนะครับผมท่านไหนหาตู้เสียงกลางนะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับมีเข้ามาสองใบนะครับดอกนะครับเป็นดอกตัวนี้ครับผมแม่เหล็กใหญ่นะครับแม่เหล็กใหญ่เลยนะครับ นี่ครับแม่เหล็กใหญ่หนาๆเลยนะครับตัวนี้เสียงดีนะครับดอกเดิมๆยังไม่เคยซ่อมนะครับทั้งสองดอกเลยนะครับผมพี่น้องท่านไหนสนใจเด้อมี network นะครับมี network นะครับผมแหลมนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับผมพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ก็ ราคานะครับผมพร้อมจะส่งนะครับพร้อมจะส่งนะครับคู่นี้ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับพร้อมจะส่ง ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมรับเอง ใบละ สองพันห้าร้อย บาทเด้อพี่น้องนี่ครับผมค่าส่งก็ใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมอ่ะท่านไหนสนใจเด้อ นี่ครับผมสวยๆนะครับแล้วก็มาที่ตู้ บี วี อาร์ ตู้เทอร์โบนะครับขออภัยนะครับเทอร์โบหน้าโค้งนะครับเทอร์โบหน้าโค้งนะครับผมเป็นของค่ายอ่า Pro Active นะครับเทอร์โบหน้าโค้ง Pro Active นะครับผมขอบเหล็กนะครับหูจับเหล็กคู่นะครับขอบเหล็กหูจับเหล็กคู่นะครับนี่ครับสภาพสวยๆนะครับดอกจะเป็นตัวนี้ครับผม นี่ครับดอกจะเป็นดอก อ่า เอ วัน นะครับ เอ วัน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้เป็นไว้สี่นิ้วนะครับครับดอกเดิมๆนะครับดอกไม้เอี่ยมเลยนะครับตัวนี้ดอกไม้เอี่ยมทั้งสองดอกเลยนะครับยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นเซมิคอนแบบนี้พี่น้องครับผมไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับผมหูจับเหล็กคู่นะครับ นี่ครับผมสภาพก็ตามนี้เลยพี่น้องนี่ ครับผมท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ก็ขออนุญาตไม่ส่งเช่นเดียวกันเด้อพี่น้องเพราะว่าตู้ค่อนข้างหนักนะครับ ครับตู้ค่อนข้างหนักครับค่าส่งแพงมากครับตัวนี้ครับผมอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมก็คือไม่อยากให้พี่น้องนะครับเสีย เสียตังค์เยอะนะครับตัวนี้ครับผมก็คือแต่ถ้าไหนรับได้นะครับก็ลองทักเข้ามาครับผมนี่ผมเช็คราคาค่าส่งที่ขนส่งให้นะครับผมครับผมถ้าพี่น้องรับได้ก็ส่งให้ได้นะครับตัวนี้เด้อครับผมใบละนะครับรับเองนะครับใบละ สามพัน บาทนะครับรับเองใบละ สามพัน บาทนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับเป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับผมตัวนี้ขนาดนะครับขนาดจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดนะครับแปดสิบห้าแล้วก็แปดสิบสามนะครับผมห้าเจ็ด แปดห้า แปดสามนะครับผมท่านใดสนใจเด้อแล้วก็มาที่ตู้เสียงกลางนะครับตู้เสียงกลาง แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เจ นะครับตัวนี้เป็นดอก แอล เอ็กซ์ เจ นะครับผมดอกสีสวยนะครับตู้ใหม่ๆนะครับตู้เป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับผมไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับสีระเบิดนะครับ นี่ครับผม อ่าดอกเป็นดอกรุ่นนี้นะครับผม แอล เอ็กซ์ เจ นะครับหนึ่งสองศูนย์นะครับ อ่าที่ผมไปดูด้านหลังได้ไปน้องนี่ นี่ครับ ครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้ขออนุญาตขายอ่าเป็นคู่นะครับพี่น้องขออนุญาตขายเป็นคู่เด้อสองใบนะครับผมอ่ะขายใบใบเดียวก็ได้พี่น้องอ่าใบละนะครับ ใบละหนึ่งพัน แปดร้อยบาทนะครับใบละหนึ่งพันแปดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับรับเองใบละหนึ่งพันห้าร้อยบาทเด้อเป็นตู้ไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลเลยนะครับนี่ ครับผม ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับใบละหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทพร้อมจะส่งนะครับมีทั้งหมดสองใบนะครับใบเดียวก็ขายนะครับตัวนี้อ่ะแล้วก็มาที่ อ่าตู้ฟังในบ้านนะครับพี่น้องตู้ฟังในบ้านนะครับสภาพมาเอี่ยมนะครับตัวนี้ครับผมนี่สวยๆเลยนะครับ ครับเป็นขนาดสิบสองนิ้วนะครับเป็นขนาดสิบสองนิ้วนะครับเป็น ของยี่ห้ออะไรเนาะนี่ Star Music นะครับ Star Music นะครับสิบสองนิ้วนะครับมีแหลมนะครับผมสภาพมาเอี่ยมนะครับตู้นี้ยังไม่เคยแกะเลยนะครับพร้อมนะครับพร้อมขยายนะครับพร้อมขยายฟังในบ้านนะครับตัวนี้ครับผมมีช่องไมค์นะครับมี Echo นะครับตัวนี้ครับตัวนี้ขออนุญาตขายเป็นชุดนะครับขอเป็นชุดตามนี้เลยนะครับตู้สองใบแล้วก็แอมขยายหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง นี่ครับผม ครับผมตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับสภาพมาเอี่ยมนะครับอ่ะตัวนี้นะครับพี่น้องอ่ะขอเปิดราคานะครับราคาแบ่งปันเด้อพี่น้องท่านไหนนะครับสามารถเข้ามารับเองได้นะครับผมชุดนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับรับเองนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทเด้อรับเองค่าส่งก็ตู้นะครับตู้สองใบอยู่ที่ใบละสามร้อยบาทก็เป็นหกร้อยอ่าเจ็ดร้อย แปดร้อยบาทค่าส่งอยู่ที่แปดร้อยบาทเด้อพี่น้องในชุดนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับผมอ่ะรับเอง สี่พันห้าร้อย นะครับบวกค่าส่งไปอีกแปดร้อยบาทก็จะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ห้าพันสามร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับใช้งานได้ปกติสภาพมาเอี่ยมสภาพมือหนึ่งเลยนะครับพี่น้องแล้วก็มาที่ตู้เปล่านะครับผมตู้เปล่าสิบห้านิ้วนะครับเป็นทรง พี เอส นะครับตัวนี้ครับผมมีเบ้าเสียบนะครับมีเบ้าเสียบนะครับตะแกรงปั๊มนะครับนี่ครับตะแกรงปั๊มสีสวยเลยนะครับใส่แหลมตองแปดนะครับหรือว่าจะใส่เป็นปากแต่ก็ใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังก่อนนะครับตัวนี้ ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลังประมาณนี้เด้อพี่น้องครับผมท่านใดสนใจนะครับตัวนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมขาย ใบละนะครับผมใบละ หนึ่งพัน อ่าพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าเข้ามารับเองนะครับผมคู่นี้ สองพันห้าร้อย บาทเด้อพี่น้องนี่ครับผมเป็นตู้สิบห้านิ้วนะครับตะแกรงปั๊มนะครับมีเบ้าเสียบให้นะครับสภาพสวยๆนะครับผมอ่ะแล้วก็มาที่ตู้ตู้เบสนะครับผมตู้เบสสิบห้านิ้วนะครับเป็นของ ออเดอร์หกนะครับตู้เบสสิบห้านิ้วออเดอร์หกนะครับผมดอกก็ อ่ะอันนี้ไม่ทราบยี่ห้อด้วยพี่น้องผมไม่ได้แกะนะครับ ครับผมแต่ดอกไม้นะครับดอกสภาพมือหนึ่งเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดสี่ดอกเลยนะครับดอกสภาพใหม่เอี่ยมทั้งหมดสี่ดอกเลยนะครับพี่น้องนี่ครับผมตู้เป็นตู้ไม้อัดแท้นะครับผมเป็นตู้ไม้อัดแท้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องได้ดูนะครับนี่ครับสภาพสวยๆนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังพี่น้อง ครับผมนี่ครับด้านหลังก็นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับพี่น้อง นี่ครับผมเป็นมุมพลาสติกนะครับผมไม้อัดแท้นะครับ ครับผมสวยๆนะครับไม้อัดแท้นะพี่น้องครับผมตัวนี้นะครับผมราคารับเองนะครับผมราคารับเองใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับรับเองใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมค่าส่งทั่วไทยนะครับอยู่ที่ใบละสามร้อยบาทนะครับใบละสามร้อยบาทเด้อพี่น้องนี่ครับผมจะได้สนใจนะครับตู้สิบห้านิ้วนะครับพร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับไม้อัดแท้นะครับผมดอกไม้เอี่ยมนะครับดอกสภาพมือหนึ่งเลยพี่น้องนี่ครับผมเป็นดอกโครงปั๊มนะครับผมอันนี้ผมผมผมไม่ได้แกะครับแค่ลองอ่าแค่ลองทดสอบเสียงดูนะครับตัวนี้เสียงดีนุ่มลึกนะครับอ่ะถ้าใครสนใจเด้อไปฟังในบ้านใช้ออกงานได้เลยครับสี่ใบนี้นะครับผมใบละนะครับผม สองพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมรับเองใบละ สองพันห้าร้อย นะครับผมอ่ะหรือท่านไหนจะเหมาสี่ใบนะครับผมเดี๋ยวอ่ะมีราคาลดพิเศษให้เด้อครับผมอ่ะแล้วก็มาที่ rack นะครับผม rack rack compact นะครับผม rack compact ขนาด อ่ะตัวนี้ หก ยู นะครับผม หก ยู ลึกสิบหกนิ้วนะครับ หก ยู ลึกสิบหกนิ้วนะครับผมตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ หก ยู ลึกสิบหกนิ้วนะครับ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็ตัวล่างนะครับผมตัวล่างอ่ะเป็น rack นะครับขนาด สิบสอง ยู นะครับ rack ขนาด สิบสอง ยู นะครับลึก ยี่สิบสาม นิ้วนะครับผมด้านบนสามารถใส่มิกเซอร์ได้นะครับครับผมแล้วก็ถอดฝาบนได้นะครับอ่าถอดฝาด้านบนได้นะครับตัวนี้นะครับผมจะมีฝาหน้านะครับและก็ฝาหลังนะครับมีครบเลยนะครับตัวนี้ครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่นะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ ไฟนะครับผมตัวนี้เป็นไฟหยดน้ำนะครับไฟวิ่งหยดน้ำเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับสภาพสีสวยเลยนะครับตัวนี้ก็ครับผมสองชุดนะครับผมสองชุดสิบหกหลอดนะครับสองชุดสิบหกหลอดนะครับราคาห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับตัวนี้แล้วก็มาที่ สายนะครับผมสาย วี ซี ที นะครับตัวนี้เป็นสายอ่าใช้สลับไฟหลอดไฟทางนะพี่น้อง ครับผมตัวนี้ความยาวน่า น่าจะประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับผมสายขนาดสองคูณหนึ่งนะครับสองคูณหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งเลยนะครับผมมีปลั๊กให้พร้อมนะครับพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็สายเมนนะครับสองคูณ สองคูณสี่นะครับความยาวห้าสิบเมตรนะครับสองคูณสี่ความยาวห้าสิบเมตรนะครับก็ สองพัน บาทนะครับผมพร้อมส่งนะครับผมแล้วก็สายกองนี้นะครับผมก็จะมีสาย วี ซี ที นะครับสาย วี ซี ที สองคูณหนึ่งจุดห้า ยี่สิบเมตรนะครับแล้วก็สายต่างๆครับผมตามนี้เลยนะครับผมก็ กองละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแล้วก็มาที่ สายนะครับตัวนี้เป็น สี่คูณสองจุดห้า นะครับสี่คูณสองจุดห้า นะครับตัวนี้ความยาว สิบเอ็ด เมตรนะครับตัวนี้ความยาว ห้า เมตร แล้วก็ตัวนี้ สี่ เมตรนะครับผมตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยนะครับผมแล้วก็มาที่สายลำโพงแท้นะครับ เอส เอส เอฟ นะครับตัวนี้ ขนาดความยาว ยี่สิบ เมตรนะครับผมสองคูณสองจุดห้า นะครับความยาว ยี่สิบ เมตรนะครับผมม้วนละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับมีทั้งหมด สองม้วนนะครับตัวนี้แล้วก็สายเมนนะครับสองคูณสี่นะครับสองคูณสี่นะครับตัวนี้ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่สายลำโพงนะครับสายลำโพงสองคูณ สองจุดห้า นะครับผมเป็นสายอ่อนนะครับสองคูณสองจุดห้า เป็นสายอ่อนนะครับผมเป็นสาย อ่าทองแดงแท้นะครับผมนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยเมตรนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับพร้อมส่งเลยนะครับแล้วก็มาที่แหลมตองแปดนะครับแหลมพีตองแปดนะครับตัวนี้ก็สภาพมาเอี่ยมนะครับสภาพมาเอี่ยมเลยนะครับดอกละแปดอ่าสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับพร้อมส่งนะครับดอกละสี่ร้อยแปดสิบบาทพร้อมส่งนะครับมือสภาพมือหนึ่งเลยนะครับผมไว้เดิมนะครับตัวนี้นะครับถ้าสนใจเด้อมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับแล้วก็มาที่หม้อหนึ่งไฟนะครับ หม้อหนึ่งไฟสามสิบแอมป์นิวต้านะครับตัวนี้ สภาพมือหนึ่งนะครับมาเอี่ยมนะครับ ครับผมตัวนี้ก็ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็สายสัญญาณนะครับผมสายสัญญาณสิบเจ็ดเส้นนะครับมีสองม้วนนะครับอ่ามีสองกองนะครับกองละแปดร้อยบาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็สายพ่วงนะครับสายพ่วงเป็นสายแท้นะครับสองคูณหนึ่งจุดห้า สี่เส้นนะครับแล้วก็ วี ซี ที อีกสองเส้นนะครับตัวนี้ก็กองละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็สายไม้นะครับ สายไม้ตัวนี้ก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรนะครับผมสองม้วนสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็หลอด แอล อี ดี นะครับแบบคละเด้อพี่น้อง ครับหลอด แอล อี ดี แบบคละนะครับผมมีสีขาวสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ ครับผมมีทั้งหมดนะครับผมสี่สิบหลอดนะครับ สี่สิบหลอดนะครับผมราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมท่านไหนมารับเองนะครับมีราคาพิเศษให้นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาให้พี่น้องได้เลือกชมเพียงเท่านี้นะครับผมท่านไหนเข้ามารับชมก็ครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมท่านไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่เข้ามานะครับจะได้เห็นก่อนใครเพื่อนนะครับผมร้านอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะพี่น้องย้ำอีกทีนะครับผมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ